สวัสดีค่ะ กระซิบบอกเราแนะนำ Mitsubishi Triton Cab ให้ชมนะคะ ทรงหล่อพร้อมซิ่งค่ะ แม็กหล่อครบชุดด้วยนะคะ ทุกท่านดูล้อแม็กกันก่อนเลยค่ะ คันนี้นะคะเป็นรถปี สองพันสิบสี่ เครื่องยนต์ สองพันห้าร้อย ซีซี GLX โครงสร้างหน้าเดิมหลังเดิมค่ะ น็อตไม่ขยับนะคะ เครื่องดีค่ะ ภายในแต่งสวยงามนะคะ เล่มพร้อมค่ะ ล้อยางสวยขับขี่ได้สบาย ราคา หนึ่งแสนห้าหมื่นแปดพัน บาทค่ะ รถเกียร์ธรรมดากระจกขึ้นลงเป็นไฟฟ้านะคะ ภายในเป็นเบาะหนัง ท่านใดสนใจรถกระบะ Mitsubishi Triton คันนี้นะคะ สามารถดูรถได้แถวปทุมธานีค่ะ อยู่แถวคลองห้านะคะ มีเบอร์โทรศัพท์ผู้ขายใส่ไว้ใต้คลิปด้วย สามารถติดต่อโทรคุยโดยตรง นัดหมายไปดูรถไปทดลองขับด้วยตนเองก่อนตัดสินใจได้เลยค่ะ แอดมินเพียงแนะนำเบื้องต้นให้ท่านได้เลือกชมเท่านั้นนะคะ สำหรับวันนี้ขอลาไปก่อน สวัสดีค่ะ